นะโมเมพุทธเตชะสารตนาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวนารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีลักขเกสมุทาภูตุงคัง คาส จะสพัม พระชาจาปสิทธิภวันตุเตชัยยชัยทัทธรณียธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยชัยยคะคนละตนละนิไสนิไลไส เสนาเมรุราช พลนรชีชัยยชัยยคัมภีระโสมพีคะเนนทคาธนาคีปิสาจาภูตกาลีชัยยชัยยทุนนิมิตโรคีชัยยชัยยสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยชัยวรุณมุขสัตตาชัยยชัยยจำปาทินาคกุราคันถกชัยยชัยยคัญชคนนะ ตุลุงสุกรสุผู้ชงสีหเพียรคณีปาชัยยชัยวรุณกุม มุขสยาตา ชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรตีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยธรณีตเสสทาสุชัยยชัยยชัยยธรณีสาธินสทาชัยยชัยยมังกราลัญญาภวะเคชัยยชัยยพรหมเมตคะเนชัยยชัยยราชาธิราสาชัยชัยยชัยยปัทวิงสะพังชัยยชัยยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยชัยมเหสุโรหะโลหะรินเทวาชัยยชัยยพรหมาสุราโคชัยยชัยยนาโควิรุณหโกวิรูปะโคจันทิมา ลวีอินโทจะเวทเตโยจะกุโร กุเวโรวนุโลปิจะอักขีวายโยจะปาชุโหกุมาโลทตาลาทโกอาทาวสะมหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโยอิสิโนสาวกาสาภาชัยรามโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทสปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอายังมาราสจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอายังมาราสปะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิเม ทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอิทะคะเนมเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะ สิริมโตอายังมาราสะจะปามิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมติตาชัยยตถาเตวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมาราสะ จะปริโมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอายังมาลาสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธา สิริมโตอายังมาลาสจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสะพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิปุคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหขิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุจิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเตปทาขิเนเตอาต รัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตสหสาเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงธาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมา มโนรถายุทธกาเลปวาสันตุวาสังวาสาววราหกาโลคาอุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยถาอหังละหังอิติจุลชัยสิทธิมังคลังสมันตัง